ในวันที่โอปป้าวงการบันเทิงเกาหลีไม่ได้อบอุ่นแสนดีอย่างที่เราคิด หลายคนโดนแหกโดนแฉจนสั่นสะเทือนไปทั้งวงการ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินไอดอลหรือแม้แต่กระทั่งพระเอกซีรีส์ คนแรกที่โดนแฉคือซึงรีอดีตสมาชิกวง Big Bang ค่ะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นวงที่โด่งดังที่สุดในยุค ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า คดีผับ Burning Sun ที่ซึงรีได้เป็นหุ้นส่วน จากเหตุการณ์ที่มีพนักงานของคลับทำร้ายร่างกายผู้ใช้บริการ นำไปสู่การที่ผับแห่งนี้ต้องถูกปิด กระบวนการสอบสวนได้เริ่มต้นขึ้น ตำรวจค้นพบแชทลับของแขก วี ไอ พี มีบทสนทนาและคลิปวิดีโอล่วงละเมิดทางเพศและแอบถ่ายเป็นจำนวนมาก ข่าวนี้สั่นสะเทือนไปทั้งวงการเคป๊อปจริงๆค่ะ ตัวซึงรีเขาออกมาประกาศออกจากวงในทันที สำหรับความผิดของซึงรีนั้นมีทั้งหมด เก้า ข้อหา ได้แก่ฉ้อฉล ละเมิดกฎหมายสุขาภิบาลอาหาร ยักยอกเงิน อาชญากรรมความรุนแรงทางเพศ การเล่นพนันผิดกฎหมาย ละเมิดกฎหมายธุรกรรมการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ จัดให้มีการค้าประเวณี ซื้อบริการค้าประเวณี และยุยงให้เกิดความรุนแรง โดยศาลสั่งจำคุก สาม ปี แต่เขายอมรับทุกข้อกล่าวหาและแสดงความสำนึกผิด ศาลก็เลยลดโทษให้ เหลือเป็นจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน ปรับเงินอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวอน หรือประมาณ สามสิบ ล้านบาทในขณะนั้น ปัจจุบันเขาได้ออกจากเรือนจำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ถึงฝั่งเกาหลีจะแบนขาดไม่มีที่ยืนในสังคม แต่เขาก็ยังมีหน้ามีตาในสังคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ น่าแปลกค่ะ ที่เขายังมีแฟนคลับและคนที่รอรับเขากลับมาเสมอ บุคคลที่สองคือแทอิลอดีตสมาชิกวง เอ็น ซี ที ซึ่งเป็นวงบอยแบนด์ที่กำลังโด่งดังอย่างมาก ด้วยภาพลักษณ์อบอุ่นแสนดีเป็นพี่ใหญ่ของวง ทำให้เหล่าแฟนคลับก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นค่ะ เขาถูกฟ้องร้องในคดีอาชญากรรมทางเพศ และถูกสอบสวนในข้อหาคดีข่มขืนหญิงสาว ในขณะที่เธอมึนเมา ร่วมกับผู้กระทำผิดอีกสองคน การลงดาบของค่ายต้นสังกัดอย่าง เอส เอ็ม Entertainment ถือว่ารุนแรงมากๆ เพราะทางค่ายประกาศยุติกิจกรรมกับวง เอ็น ซี ที ในทันที และเรื่องนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการสืบสวน เป็นเรื่องยากที่ทางค่ายจะออกแถลงการอะไรได้ หากเขารับสารภาพว่าทำจริง ก็อาจจะต้องรับโทษจำคุกไม่น้อยกว่า เจ็ด ปีเลยค่ะและคนล่าสุดที่จะพาไปดูก็ช็อกวงการไม่แพ้กัน เนื่องจากป้าของคิมเซโรน อดีตนักแสดงสาวชื่อดังที่เพิ่งจบชีวิตตัวเองไป ได้ออกมาแฉว่าพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างคิมซูฮยอน ได้คบหากับหลานสาวตัวเองจริงๆ ในขณะที่เธออายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น และในตอนนั้นคิมซูฮยอนก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก่อนจะต้องเลิกรากันไปหลังจากคบหากันได้ หก ปี เพราะแซโรนเมาแล้วขับจนเป็นหนี้ก้อนใหญ่ แต่ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรสุดท้ายก็ทำให้เด็กสาวคนนี้ต้องจบชีวิตตัวเองลง ระหว่างนั้นมีข่าวลือออกมามากมาย ว่าทั้งสองคบหากัน มีแม้กระทั่งภาพหลุดที่คิมแซรนเป็นคนปล่อยออกมาเอง ถึงแม้ว่าต้นสังกัดฝ่ายชายจะออกมาปฏิเสธข่าวทั้งหมด แต่ฝั่งคุณป้าของคิมแซรนได้นำหลักฐานมาเผยแพร่ ว่าทั้งสองเคยคบหากันจริง ไม่ว่าจะเป็นภาพแชทต่างๆ หรือแม้กระทั่งภาพถ่ายคู่กันแบบแนบชิด พร้อมกับยังแฉอีกว่าในช่วงที่ทั้งคู่ยังคบกัน มีหลายบริษัทมาทาบทามเธอไปเข้าสังกัด แต่เธอก็เลือกที่จะอยู่กับบริษัทของพระเอกหนุ่มคนนี้ เธอทุ่มเทการทำงานให้ทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทำให้เธอมีปัญหาทางด้านการเงิน ฝั่งบริษัทของคิมซูฮยอนให้เธอยืมเงินเป็นจำนวน เจ็ดร้อย ล้านวอน หรือว่าประมาณ สิบหก ล้านบาท โดยไม่มีการขีดเส้นตายในการชำระเงิน เธอตั้งใจที่จะทำงานและผ่อนชำระคืน แต่วันหนึ่งเธอกลับได้หนังสือแจ้งหนี้อย่างเป็นทางการและขอให้ชำระเป็นเงินก้อน เธอพยายามติดต่อหาอดีตคนรักเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เขากลับไม่รับสายของเธอเลย จนสุดท้ายเธอก็เลือกจบชีวิตตัวเองลงไปในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคิมซูฮยอน บุคคลที่เธออ้างว่าเป็นอดีตคนรักของเธอ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีประโยคนึงเลยค่ะที่เหล่าแฟนคลับในวงการเกาหลีเขาพูดกันเลย เขาบอกว่าชายแท้คนต่อไปอาจจะเป็นเมนคุณ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเบื้องหน้าที่สวยหรูของเหล่าโอปป้าที่เรารัก เขาจะมีเบื้องหลังที่ดำมืดขนาดไหน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ